บอลทาปากใช่ไหมนั่นแหละนะครับ FC น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือก็อะไรโดนจิตโดนใจเขาก็พูดนะเรื่องนี้นะครับมันเท่ากับเป็นข้อมูลนะมัดตัวเองนะ ใช่ไหม ไม่จัดการอะไรมันไม่ได้ ใจเย็นๆคุณนฤมล นะครับ นฤพลนะครับใจเย็นๆนะครับ ไอ้นี่มันก็ดำเนินต่อไปนะครับ นะระบบเขากำลังดำเนินการอยู่ใจเย็นๆนะครับมันเป็นไปตามขั้นตอนไม่ต้องรีบนะมันไม่ใช่ว่า คนเล่นไพ่แล้วตำรวจไปจับใส่กุญแจมือมันไม่ใช่มันไม่เหมือนกัน <laughs> มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเขาก็เรียกไปตรวจสอบใจเย็นๆนะครับเรื่องนี้นะ คุณ ACC นะครับ คุณสุภาพรนะครับสวัสดีครับผม นะครับ บอกได้เลยนะครับงานนี้มันเป็นงานใหญ่ งานไม่ นะ ไม่มีอะไรที่พูดง่ายๆ FC มันไม่มีอะไรที่เกินความสามารถนะครับถ้าคุณไม่มาพูด นะมันก็ยังก็ค่อยพูดไปค่อยๆ ปรึกษาหารือไปแทนที่จะเป็นอย่างนั้นโอ้โหนะครับแม่นอกไส้ก็ขึ้นลงคลิปรัวๆ <laughs> ในนิทานเรื่องนี้นะแม่นอกไส้ลงคลิปรัวๆดูดคลิปคนนู้นบ้างดูดคลิปคนนี้มา แทนที่จะไปหาวิถีทางหนทางหาทางช่วยเหลือลูกนอกไส้เปล่า กลับไปหายอดวิวอย่างเดียว หายอดวิวเดียวช่วงนี้มันก็ลงช่วงกอบโกยไง ตำหนิคนนั้นว่าคนนั้นว่าคนนี้แทนที่จะไปปรึกษาหารือว่าจะทำยังไงดีแก้ไขแบบไหนยังไงไม่ <laughs> ชัดเจนแล้วนะครับ FC บอกเลยคนนี้ชัดเจนที่สุดแล้วว่า มันไม่ได้หา มันไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรเลยมาซ้ำเติมต่างหากล้วนๆเลย ช่วยอะไรก็ไม่ได้แล้วแถมยังสร้างภาระให้อีก ทำให้มันมีภาระเพิ่มมากยิ่งขึ้น ไปดูดเอานู้นไปตำหนิคนนั้นตำหนิคนแทนที่จะหาเนี่ยตอนนี้เขาลงแล้วว่าจะทำยังไงต่อไปดำเนินการแบบไหนใช่ไหมแล้วยิ่ง พาไปดูที่อื่นอย่างเงี้ย FC ซึ่งมันไม่ใช่ที่ตรงนั้น ข้อพิพาทอ่ะนะ สถานที่พิพาทมันไม่ใช่อยู่ตรงนั้น แล้วคิดดูสิ ถ้า พูดง่ายๆนะถ้าเขาขึ้นมาเนี่ย ไลฟ์อยู่เนี่ยนะยิ่งไลฟ์นะเขายิ่งเห็น นะแล้วยิ่งก็โทรเข้ามาเนี่ยนะ FC นะเขาก็รู้อยู่แล้วอ่ะ คุณกำลัง สร้างความคือ พูดง่ายๆว่าทำเบี่ยงเบนอ่ะชี้นำไปทางอื่นเบี่ยงเบนประเด็นให้ไปให้ FC เนี่ยหลงทิศหลงทางไป โอ้โหเยอะมากนะ <laughs> เยอะมากโดนเยอะมากอะพูดง่ายๆยิ่งขึ้นไลฟ์ยิ่งทำนะมันก็ยิ่งมัดตัวเองมากยิ่งขึ้น ยิ่งมัดตัวเองนะเพราะว่าคำพูดที่หลุดเอาไปต่างๆนานาอย่าลืมเขาคอยจ้องอยู่เขาคอยเก็บข้อมูลอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ คอยเก็บข้อมูลคอยจ้องอยู่ว่าคุณจะพูดอะไรยังไง ยิ่งหาข้อมูลไม่ยากเลย คุณจะสับขาหลอก เจ้าหน้าที่ณดาวอังคารยังไงเนี่ย รับรองว่ามันก็อยู่ในโซเชียลนี่แหละ <laughs> เพราะอะไรคนในหมู่บ้านเขารู้หมดแล้ว อันไหนไม่ผิดอันไหนมันถูก FC หนาวไหมนะครับคุณพิมพานะครับ ไม่อะไม่หนาวเย็นเย็นอยู่ นะ ว่าทานละห้ามยุ่งกับเขา ลองคิดดูสิยิ่งทำน่ะมันก็ยิ่งไปเพิ่ม เรื่องราวให้กับตัวเองนะ เพิ่มมุมมองทำให้คนเขาเกิดความสงสัยเขาจะจับตอนนี้ต่อไปเนี่ยเขาจะจับ พูดง่ายๆว่าจับดูทุกฝีก้าวเลยจับดูทุกฝีก้าวเลยรับรอง FC งานเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น คุณเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยนะครับ เขาจะจ้องดูอยู่เพราะว่ายังไงคุณก็ต้องขึ้นไลฟ์ถูกไหม <laughs> คุณก็ต้องขึ้นไลฟ์พอขึ้นไลฟ์เขาก็จะจับคำพูดของคุณนี่แหละ เอาเป็นหลักฐานน่ะ ยิ่งพูดเยอะเขาก็ยิ่งจับ หาข้อมูลน่ะว่าที่ทำเนี่ยเป็นการสับขาหลอกหรือเปล่าหรือยังไง เดี๋ยวลงไลฟ์นี่นะครับ FC ลงไลฟ์ก็คงจะกินข้าวนะครับ บุญชูนะครับสวัสดีครับผม นะแอดบอกได้เลยว่างานนี้นะครับโอ้โหยิ่งพูดแล้วยิ่ง หาคนที่มาช่วยเหลือนะไม่ค่อยมี FC สังเกตไหมนะครับหาคนเข้ามาช่วยเหลือไม่มีมีแต่คนเข้ามาอาจารย์เดช เห็นไหมนะ อาจารย์เดชดูที่ว่าเขาทำอะไรเขาไม่ได้ทำอะไรเขาไปดูดคลิปคนคนนี้มาไปตำหนิติงคนนั้นตำหนิติติงคนนี้คนนั้น ถามว่าช่วยเหลือได้ไหมไม่ได้มันช่วยเหลืออะไรไม่ได้อยู่แล้วแทนที่จะเข้ามาปรึกษากันหารือกันว่าจะทำยังไงนะในเมื่อเขาทำมาแบบนี้ นะ ระบบเขาทำแบบนี้แล้วคุณจะแก้สักระบบยังไงแบบนู้นแบบนี้เห็นไหม ทำไม่ได้แล้วตอนนี้ มันก็ไปกันใหญ่อะตอนนี้นะ ไอ้นี่ก็รีบโกยไอ้ยอดวิวอย่างเดียวเลยนะแม่นอกไส้โกย <laughs> โกยยอดวิวอย่างเดียวช่วงนี้มันช่วงกอบโกยไงนะโอ้โห แน่นอนเลย ยายประพัฒน์นะสวัสดีครับผมนะครับคุณประสิทธิ์นะครับ ตั้งรับไม่ได้ ให้ได้ใช่ครับตั้งรับยากแอดบอกได้เลยงานนี้คือเสียไม่เสียขึ้นอยู่กับคำพูดของเขานั่นแหละ จะเสียไม่เสียขึ้นอยู่การไลฟ์หรือคำพูดของเขามันมากกว่านั่นเป็นข้อมูลนั่นแหละถ้าคุณไปสร้างความบิดเบือนหรืออะไรเนี่ยสักหน่อยเนี่ยมันจะเข้าเลย เพราะความจริงมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะ คุณจะไปแก้ตัวว่าอุ้ยชนะแล้วอย่างเงี้ยอ่ะ เขาก็เห็นกันอยู่ว่าอุ้ยได้มา2 แต้มแล้วนู่นนี่นะ ใช่ไหม มันจะทำให้ไปกันใหญ่ไง FC นะมันจะทำให้ไปใหญ่อะไรว่ามันจะชนะได้ไงยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย ไม่ได้สอบไม่ได้อะไรไม่ได้เรียกขึ้นไปสอบนู่นนี่นั่น เขาแค่มาสอบถามไม่เฉยว่าที่ตรงไหนยังไงอะไรตรงไหนอยู่ตรงไหนเขาจะมาถาม รายละเอียด ไอการที่จะไปให้ข้อมูลหรือขึ้นไปสอบถามข้างบนอันนั้นต่างหากเดี๋ยวเขาเรียกไปไม่ต้องกลัวหรอก สวัสดีนะ FC ทุกท่านนะครับผม นี่แหละนะครับ FC แอดเห็นว่างานนี้นะครับยากเนี่ยนะครับยิ่งพูดเยอะนะยิ่งไปกันใหญ่ โดนโฟกัสจุด ผมเสียหายใช่ไหมไม่ทันชกเลยได้แต้มแล้ว ยังไม่ได้ทันอะไรอันนี้เขาแค่มาตรวจสอบเฉยๆว่าสถานที่พิพาทอยู่ตรงไหนมีคนร้องเรียนอยู่ตรงไหนยังไงในนิทานเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันเป็นอย่างนั้นแต่เขาเนี้ยที่เขาทำเนี่ยใน FC นะที่เขาทำเนี่ยก็คือว่ามันคนละอย่างกันนะครับ เขาไปให้คือเหมือนกับไปให้คำตอบเขาไปแล้ว ไปมั่นใจตัวเองเกินไปอ่ะ FC มั่นใจตัวเองเยอะเกินไป เห็นไหมล่ะมันก็คนละอย่างไหมล่ะ FC ลงคลิปใช่ครับผม แล้วคิดดูแม่ซอกไส้แทนที่จะมาปรึกษาหารือที่ไหนโอ้โหกูใส่คลิปลงช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกย FC ช่วงกอบโกยนะ ถูกต้องครับผม มันคนละที่กันมันก็พยายามจะโยงว่าอันนี้เขาพาไปดูที่ตรงนั้นตรงนี้นะครับมันไม่เกี่ยวนะ คือพวก ในสถานที่พิพาทมันคนละที่กัน ถูกไหมล่ะ ถูกต้องนะครับ จะโดนเข้าไปอีกอ่ะนะ ถ้า คืออย่าลืมนะเขาดูความเคลื่อนไหวอยู่แล้วถูกไหมเจ้าหน้าที่เขารู้ว่าคุณเป็น ทำยูทูบเบอร์อยู่ถูกไหมเขาก็รู้ว่า ช่องคุณชื่ออะไร <laughs> เขาดูความเคลื่อนไหวดูความโม้นะครับโม้นะครับเรื่องนี้โม้อยู่ตลอดเวลาเลยนะ โดนทั้งสองแปลงเหรอ นะโม้อยู่ตลอดเวลานะคิดดูสิ ถูกต้องครับผมเข้าทางไหมคุณวีโวเข้าทางนะแอดว่านะ <laughs> เข้าทางเพราะอะไร โอกาสมาแล้วไงว่าวิวดังมีแน่นอนวิวแน่นอนนะครับแทนที่จะช่วยลูกนะที่ไหนได้ช่วยเหลือตัวเองไง ให้ตัวเองได้เยอะๆโอกาสมาแล้วโอกาสแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ได้สนใจเลยลูกจะตาย นะลูกจะโดนอะไรยังไม่รู้ แทนที่จะปรึกษาหารือนะรักประเภทไหนวะเนี่ยปกป้องประเภทไหนเนี่ยไม่เข้าใจเลย ถูกต้องดิเขาก็สอบถามดิสรุปแล้วมันตรงไหนกันแน่ ถูกไหมล่ะ โทรหาเนี่ยเขาก็สงสัยว่า สรุปสุดท้ายแล้วที่ตรงไหน <laughs> แล้วเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันคนละที่ นะโอ้โหเป็นไง มันคนละที่กันนะครับโอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โหหลอกสับมันไม่ได้หรอกโอ้โหเขาไม่ได้โง่นะ FC เขาก็ไปทุกที่เนี่ยใครที่ไลฟ์ใครที่อะไรเนี่ยบอกได้เลยว่ามันคนละอยู่กันแล้วคนละจุดกันคนละที่กัน นะ ดูชีพนะครับสวัสดีครับคุณมะลินะครับคุณอเล็กนะครับสวัสดีครับผม นะนี่แหละนะครับ FC แอดบอกได้เลยว่า คุณอ่ะคำพูดของคุณอ่ะทำให้มัดตัวเองเปล่าๆนะ ขาขึ้นนะ แม่ใส่น้ำขึ้นต้องรีบตัก มันรีบตักแต่เขาไม่ได้สนใจลูกเลยว่า มันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเรื่องนี้มันไม่เรื่องเล็กนะเรื่องใหญ่นะมันไม่ใช่เรื่อง กินไอ้น้ำผลไม้ในรถนะไม่เกี่ยวนะ <laughs> นะ เอานะ <laughs> นะ มันอันตรายกว่าเยอะนะครับคนละเรื่องเลยนะเอาพูดง่ายๆเนี่ย โอ้ยไม่ต้องพูดถึงนะครับแอดบอกได้เลยว่างานนี้ ตายเพราะ นะปลาหมอคางดำไอ้สี่ตายเพราะปากนะปลาหมอคางดำในนิทานเรื่องนี้นะโอ้ตายนะตายเพราะคำพูดของตัวเองเนี่ยแท้นะครับ จริงๆเนี่ย นะ มันจบแล้วนะครับงานนี้จบ บัวเลย สวัสดีนะคุณแม่สมบูรณ์นะครับ ก็ลงไลฟ์นี่แหละคุณแม่นะครับเดี๋ยวได้กินข้าวนะครับ คือตัวเองอ่ะต้องไม่พูดถึงเรื่องนี้มากมายนะซึ่งไม่แสดงตัวตนว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหมาพอพูดเนี่ยแก้เก้อพอเจ้าหน้าที่นะครับหน้าดาวอังคารมาเนี่ยนะครับก็คือ <coughs> แสดงว่าเอ้ยชนะแล้วนะฉันโอ้โหได้แต้มต่อมากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งฟังแล้วมันไม่ใช่นะครับ เราเห็นว่ามันก็ไม่ถูกไงคุณพาไปก็ไม่ใช่แล้วคุณก็สร้างแต่ประเด็นแล้วเกิน <laughs> ตามแทบไม่ทันนะครับ